รวบรวมโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มาดูกัน สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราไม่ได้มาแนะนำในเรื่องของข่าวสาร แต่จะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจประจำเดือนพฤศจิกายนนี้มาฝากกันนะครับ สมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นไหนเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานของเราคุณสมบัติครบถ้วนต่างๆ แรมอย่างน้อย สี่ กิกขึ้นไปกล้องเยอะๆ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันที่รุ่นแรกเลยดีกว่า Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสอง สี่ จี ครับ ตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ จุดเด่นของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยไปหมาดๆสำหรับ Galaxy เอ ยี่สิบสอง สี่ จี โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่เป็นแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus ให้ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต gaming นะครับ MediaTek Helio จี แปดสิบ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จที่เร็ว สิบห้า วัตต์ โดยจะรันอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ตั้งแต่แกะกล่องมานะครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวประกอบด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์การถ่ายภาพที่ครอบคลุมทุกระยะ ที่สามารถบันทึกภาพได้ทุกสถานการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นระยะกลาง ระยะใกล้ ระยะไกลนะครับ หรือระยะอื่นๆ ก็มีครบเลยนะครับ ต่อมาที่รุ่นที่สองครับ ก็คือ Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นของรุ่นนี้คือแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ Super Fast Charging มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED Infinity U Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ บนตัวเครื่องดีไซน์ดูพรีเมียมนะครับ ติดตั้งกล้องหลังมา สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบ เป็นซีรีส์ gaming นะครับ จับคู่กับ แรม หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ดีไซน์ของตัวเครื่องค่อนข้างสวยงามเนาะ ฝาหลังเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ใครที่สนใจโทรศัพท์ถือแบตอึดในราคา หกพัน กลางๆ ก็สามารถติดตามรุ่นนี้ได้ มีเลนส์ Ultra Wide เลนส์หลักแล้วก็ macro เลนส์ครบทุกเลนส์นะครับสำหรับรุ่นนี้มีเฉพาะ Exclusive ที่ Shopee เท่านั้นด้วยสำหรับตัว Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบสอง นะครับ ต่อไป Oppo เอ ห้าสาม นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นของ RAM สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นของรุ่นนี้คือหน้าจอครับ ที่เรียกว่า Neo Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon สี่หกศูนย์ นะครับ ให้ RAM มา สี่ กิก แล้วก็เทคโนโลยี RAM Plus ที่สามารถเพิ่ม RAM ได้นะครับ ที่เรียกว่า Memory Optimization ช่วยในเรื่องของการปรับแต่งการทำงานให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น พร้อมกับความจุภายในตัวเครื่อง ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ด้วย ตัวนี้จะมีเลนส์หลัก เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ bokeh นะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่มีเลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้างมาให้สำหรับ Oppo เอ ห้าสาม ครับ ต่อไป vivo นะครับในรุ่นของ วาย สามสิบเอ็ด ในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนแบตอึดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์บนตัวหน้าจอนะครับ จะมีดีไซน์ที่ติ่งทรงหยดน้ำขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus กับกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง จับคู่กับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และเทคโนโลยี Multi Turbo สี่จุดศูนย์ สำหรับการเร่งประสิทธิภาพการทำงานในด้านต่างๆด้วยนะครับ กล้องตัวนี้จะมีกล้องเลนส์หลักนะครับ แล้วก็กล้อง bokeh แล้วก็ super macro ครับ ถ่ายภาพระยะใกล้ แต่ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้เราได้ใช้กันนะครับ มาต่อที่รุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Realme ซี ยี่สิบห้า วาย ครับ ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นในเรื่องของกล้อง เอ ไอ ด้วย เป็นสมาร์ทโฟนตระกูล Y Series ครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus ชมคอนเทนต์ต่างๆได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ผ่านการรับรองหน้าจอเป็น ที ยู วี ด้วย ก็คือถนอมสายตาในระดับหนึ่ง แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ การชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ แล้วก็มีกล้อง เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เป็นของชิปเซ็ตที่มีมาให้ก็คือ Unisoc ที หกหนึ่งแปด จับคู่กับ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง ตัวนี้มีจุดที่น่าสังเกตก็คือลำโพงเขาดันไปอยู่ข้างหลังเนาะ เท่าที่ผมดูจากในรูปนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในเวลาใช้งานด้วย ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพตัวนี้จะมี บี แอนด์ ดับเบิลยู เลนส์ กล้องเลนส์หลักมาโครนะครับ ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ จัดเป็นมือถือราคาประหยัดหรือเปล่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี้ย ต่อไป Poco เอ็ม สาม Pro ห้า จี ครับ ตัวนี้รุ่นแรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นสมาร์ทโฟนสเปคโดดเด่นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาดีไซน์สีสวยแหละ ดีไซน์หน้าจอก่อนเลยเป็น Dot Display หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย รองรับการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ Duo ห้า จี นะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานด้วย กล้องเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาโคร สอง แล้วก็ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้เราได้ใช้ เขามีวางขาย สอง รุ่นครับ คือ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับคนที่งบไม่เยอะเนาะ แล้วก็แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับคนที่กำลังถึงนะครับ ส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเอารุ่นนี้จริงๆนะ หกพันเก้าร้อย น่าจะคุ้มกว่า บวก หนึ่งพัน แต่ได้หน่วยความจำมากขึ้นได้แรมมากขึ้นมันก็โอเคนะครับ ต่อไป Redmi สิบ นะครับ ในรุ่น แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นของรุ่นนี้เลยสำหรับตัว Redmi ในรุ่นนี้นะครับ ให้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ดีไซน์หน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าสำหรับวางกล้องหน้านะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ฝาหลังเป็นแบบกระจกนะครับ มีการไล่เฉดสีพร้อมกับการประมวลผลด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบแปด จากซีรีส์ Gaming จับคู่กับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ โดยทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ เข้าทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง จุดห้า ตัวนี้มีเลนส์ wide เลนส์หลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน มีการถ่ายภาพมุมกว้างมาให้ Moto สอง และ Depth Sensor สอง นะครับ ครบถ้วนในทุกระยะเลย เขาจะมีรุ่น แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวนี้ราคาน่าสนใจอยู่พอสมควร ต่อไป Redmi Note สิบ ห้าจี ครับ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี นะครับ จากทาง Xiaomi ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย รับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี พร้อมกับการใช้งานได้ยาวนานด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ และให้กล้องหลังมา สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Macro สอง Depth Sensor สอง ไม่มีเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide มาให้นะครับ มาต่อที่อีกรุ่นหนึ่งคือ Moto จี สามสิบ ครับ ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้องใหม่จากตระกูล G Series มีจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ บนตัวเครื่องดีไซน์รูปทรง ติ่งทรงหยดน้ำที่ Max Vision หกจุดห้า นิ้วผสานกับการป้องกันน้ำกันฝุ่นนะครับ มาตรฐาน ไอ พี ห้าสอง ติดตั้งกล้องหลังมา สี่ ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านครับ แล้วก็ Macro Vision สอง Depth Sensor สอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกหกสอง จับคู่กับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ทาง Motorola ระบุว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ สอง วันเลย และรองรับการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบ วัตต์ Turbo Power ด้วย มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่นะครับ ปิดท้ายนะครับที่รุ่นสุดท้ายคือ Infinix Note สิบเอ็ด เอส นะครับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่มาจาก Infinix นะครับ จุดเด่นก็คือขนาดหน้าจอใหญ่ หกจุดเก้าห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมกับรองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และมีการใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบหก นะครับ จากซีรีส์ Gaming จับคู่กับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ อีกทั้งยังมีกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยกล้อง bokeh lens นะครับ สอง ล้าน macro สอง ล้านพิกเซล ตัวนี้รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า ไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับ ถ่ายภาพมุมกว้างมาให้ แต่ราคาก็ถือว่าเบาดีนะครับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่หน้าจอใหญ่มากๆนะครับ หกจุดเก้าห้า นิ้ว สำหรับคนชอบจอใหญ่แบบดูคอนเทนต์แบบสะใจสบายตา เรียนออนไลน์ก็ได้นะครับ หวังว่าเพื่อนจะมาชอบกันเนาะ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมด และโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนะครับที่เรามาฝากกันในคลิปนี้มีใครเคยใช้รุ่นไหนอยู่บ้าง เม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะได้โทรศัพท์มือถือในเดือนนี้ด้วย ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรา Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย